ยักษ์ชนยักษ์โปรแกรมการแข่งขันศึกช้าง เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick to Ball ของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแหม่ บิ๊กแมตช์กันเพียบเลยครับ ยักษ์ชนยักษ์กันทั้งนั้นเลย การแข่งขันศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพนะครับ ได้เดินทางมาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งทุกคู่จะลงทำการแข่งขันในวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยการแข่งขันนะครับ จะแข่งแบบนัดเดียวจบนะครับ ถ้าเสมอก็ต่อเวลาพิเศษ ถ้าต่อเวลาพิเศษแล้วยังเสมอกันอยู่ก็หาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่ชนะนะครับจะผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย การแข่งขันช้าง เอฟ เอ คัพนะครับ โดยจะมีการจับฉลากในรูปแบบออนไลน์ที่บริษัทไทยลีกจำกัดนะครับในวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โปรแกรมการแข่งขันนะครับมีดังนี้นะฮะ คู่ สิบเจ็ด นาฬิกาจะมีอยู่ สาม คู่นะฮะ คู่แรกนะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับพบ Suphanburi เอฟ ซี ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี และก็คู่ที่สองนะครับ สงขลายูไนเต็ดจะพบกับสมุทรปราการซิตี้ที่ณสนามกีฬาติณสูลานนท์นะครับ คู่ต่อไปครับบิ๊กแมตช์นะครับคู่ สิบเจ็ด นาฬิกาแหม่เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับพบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดที่สนามช้างอารีนาแหม่คู่นี้น่าดูมากๆเลยครับเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา โดยคู่ สิบเจ็ด นาฬิกานะครับจะถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play นะครับทุกคนสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ คู่ สิบแปด นาฬิกานะครับเปิดหัวมาที่คู่นครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี พบกับลำปาง เอฟ ซี ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ คู่ต่อไปครับแหม่เป็นการพบกันของทีมไทยลีกเจอกันเองนะครับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ที่สนามทรูสเตเดียมนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มาต่อที่คู่สุดท้ายของเวลา สิบแปด นาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ดนะครับพบกับอุทัยธานี เอฟ ซี ที่ทันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับคู่เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับคู่ทรูแบงค็อกกับโปลิศเทโรจะถ่ายทางช่องททบห้า เอช ดี วัน ด้วยนะครับแล้วก็อีกสองคู่นะครับคู่นครราชสีมามาด้า เอฟ ซี กับลำปาง เอฟ ซี แล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดกับอุทัยธานี เอฟ ซี จะถ่ายทอดทาง เอ ไอ เอส Play นะครับเรามาต่อที่คู่ สิบเก้า นาฬิกานะครับจะมีอยู่สองคู่นะครับลำพูนลำพูนรอเรือนะไม่ใช่ลอลิงลอลิงนะไม่ใช่รอเรือเฮ้ ลำพูนวอริเออร์นะครับเจอกับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนหรือสนามแม่กวงนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดพบการท่าเรือ เอฟ ซี แม่บิ๊กแมตช์อีกแล้วครับคู่นี้น่าชมน่าติดตามกันมากๆเลยครับ บี จี ปทุมนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ที่สนาม บี จี Stadium แม่ใครอยู่ใกล้ก็ไปรับชมที่สนามได้นะฮะ สำหรับสองคนนี้ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play เช่นเดียวกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรายงานนะครับโปรแกรมการแข่งขันศึกช้าง เอฟ เอ คัพนะครับหากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกับทางช่องเราด้วยนะครับหากคลิปนี้ขาดตกบกพร่องประการใดทางช่องของเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ